Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz nine channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม The Battle Cats ครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ด่านเนบิวล่าตาแมว ในด่านพระเจ้าแมวสามนะครับ ขอเลือกแมวแป๊บนึงนะ ตอนบ่ายไม่ได้ลงคลิปนะครับ วันนี้ท้องเสียทั้งวันเลยทุกคนไม่รู้ไปกินอะไรมา นึกว่าจะหมดแรงแล้วดีนะได้อะไรนะ น้ำเกลือแร่นะครับ ที่ซื้อตุนไว้เอามากินนะครับ แต่กินเยอะไม่ได้เดี๋ยวติด รสส้มนะ เอ๊ะ เราจะพูดทำไม <laughs> อ่ะ เดี๋ยวขอ เอาบาฮามุดดีไหม หรือจะเอาเนียนดำ บาล็อกก็น่าสนใจ ไปครับ เอาไม่ใช่ เนบิวล่าเอสกิโม ตามแมวอะไรวะเนบิวล่าเอสกิโมนะครับ เปิดมาแล้วก็เจอกับหมีเลยเหรอ อ่ะ มาลองดู ใช้แมวซูเปอร์ไม่ได้นะ เฮ้ย ตัวอีหยังเนี่ย อะไรอ่ะ อืม ท่านี้อีกแล้ว มันเคยเห็นท่านี้จากไหนนะ ไอปลา ไอปลาตัวอ้วนๆน่ะ ปลาอ้วนกลมอ่ะที่มีไฟอ่ะอ๋อ ไอตัวนี้สินะที่ชื่อว่าไซเดียน ไอ เอเลี่ยนไส้เดือนสตาร์ เออ ไปไซเดียนแล้วอะ รวม รวมไอ้นี่ละ รวมชื่อละ ไส้เดือนเอเลี่ยนสตาร์นะครับ เนี่ยผมยังงงว่าบางตัวมันเวฟยังไง มันเวฟแบบ เอ้ย เวฟ มันวาร์ปยังไง วาร์ปไปข้างหน้าหรือวาร์ปไปข้างหลังนะ บางตัวก็วาร์ปไปข้างหน้า บางตัวก็วาร์ปไปข้างหลัง ดูดินะ ฟึบ นั่นเห็นไหม วาร์ปไปอยู่นู่นแล้ว แล้วคือวาร์ปไปวาร์ปมา มันวาร์ปไป ไปโดนฆ่านะ มาดิ เจอทั้งกราวีและโวลินะครับ เดี๋ยวเจอบาล็อกมา บาล็อกฟาดทีเดียวปลิว อัพมาแล้ว อัพมาแล้ว อัพดับเมจมา ฟาดโดนไหมนะ บาล็อก อย่าให้เสียชื่อ ฟาดมานั่นแหละ อ่ากระเด็นมาทีละ อ๋อ อันนี้ใช่ไหมที่เรียกว่าไส้เดือน เอเลี่ยนสตาร์นะครับ เหมือนมีคนเตือนประมาณ สองถึงสาม คนนะว่าพี่จะเจอกับมอนตัวใหม่นะ มันคือเอเลี่ยนสตาร์ที่วาร์ปหน้าวาร์ปหลังอะไรสักอย่างเนี่ย วาร์ปกันสนุกสนานนะครับ เดี๋ยวก่อน อย่างนี้เราเวลามาตามเก็บสมบัติก็คือต้องมาตามเก็บ ต้องมาเจอพวกนี้อีกเหรอ โอ้ว้าว หลังๆน่าจะเป็นตัวกวนอย่างดีเลยนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ อ่ะ ได้สมบัติดีเลยไม่ต้องมาเก็บด่านนี้ละ เนบิวล่าตาเมียว ขอดูนี่หน่อยนะ กราดอนเนนโบร กาเดน กาเดนเนนโบร อ่ะ เฮ้ย แมวใหม่อีกแล้ว เอาแมวเกิน สี่พัน ใช้ไม่ได้ แต่แมวราคาต่ำกว่านั้นใช้ได้ เอ้ย อย่างนี้ก็ใช้แมวซูเปอร์ได้ดิ เอาแคนแคนกับแมวส่งของกลับมาก่อนเลย แมวดาวเทียมด้วย ดีนะว่าแมวโปเกมอนเราราคาไม่ได้แพงขนาดนั้นนะครับ ไม่ถึง สี่พัน เนาะ อ๋อ ขอ อ่า ต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกคนที่เพิ่งมาเห็นช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็รวมทั้งหลายๆคนที่จากไปแล้วนะ แล้วกลับมาใหม่ <laughs> นะครับ เข้าใจได้เพราะว่าช่วงนี้เปิดเทอมนะ หลายๆคนก็จะโฟกัสกับในเรื่องของการเรียนมากกว่า ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่ก็แวะกลับมาดูผมได้นะ แบบเรียนเสร็จแล้วเรียนจบแล้วอะไรแบบนี้ครับ แวะมาดูได้นะ ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าก็ได้นะครับ ไม่ว่ากัน เอ่อ ห้ามเกิน สี่พัน ตัวไหนน่าสนใจ อืม ต้องเอาเข้าสิ แมมโมฮอคเอาไหม เฮ้ย แต่ว่าเราใช้ตัวนี้ก็ได้นี่ เอ่อ แมวดาวเทียมก็เอาไว้นี้ได้ เฮ้ย แมวรัง รังแม่เหล็ก มันคือแมวรถไฟอะ แต่ร่างสามนี่คือต้องไปชนะไอ้หน้ากากอีกรอบนึงใช่ไหม ผมว่ามันน่าจะยากมากๆเลยอะสำหรับผมนะ เอ่อ เมื่อวานนะครับ ก็ได้คุยกับคุณแมวไททันไปพักหนึ่งนะ เกี่ยวกับเรื่องของด่านกระแทกสีฟ้า สรุปไม่รอด ไม่รอดทั้งกระแทกนะ กระแทกสีฟ้าแล้วก็ด่านอะไรอีกด่านหนึ่งนะ ข้างบนมันนะ ไม่รอดทั้งสองด่านเลยครับ แพ้ปุ๊บปิดเกมนะ ปิดโทรศัพท์ ปิดไฟนอน เอาก็มันสู้ไม่ชนะ เราสู้ไปก็เท่านั้นครับ เสียเวลาชีวิต เราต้องเบรกตัวเองนะครับ แล้วก็มาฟาร์มเลวงเลเวลนะ เก็บอัปเกรดเลวงเลเวลไปนะ ช่วงนี้ก็อันดับผู้ใช้ผมก็อยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ สี่พัน หรือเปล่า ถึงหรือเปล่าไม่แน่ใจ สี่พัน กว่าๆนิดๆนะครับ ตอนนี้กำลังตามเก็บผลไม้อะไรนะ ถ้าอัปเกรดขึ้นอีกห้าสิบแต้มก็จะได้ผลไม้สีแดงสีเขียวสีอะไรเงี้ยครับ แต่อยากให้มันปลดล็อกแบบ คุณสามารถอัพแมวโดยใช้ตาแมวได้อะไรเงี้ยนะ แมวแรงให้ถึงหกสิบห้าสิบอะไรก็ว่าไปนะ ตอนนี้แมวแรงอยู่ที่สี่สิบอยู่เลย อ่า มา เนบิวล่าตาแมว อันนี้ไม่น่าเป็นห่วงนะ เพราะว่าถ้าเราเรียกโปเกมอนมาได้ก็จัดการได้สบายนะครับ ส่วนแมวรถไฟใส่มาก่อน เออ แต่จริงๆควรเอาบาฮามุตมานะ ไม่ได้บาฮามุตเกินสี่หมื่น เอ้ย สี่พัน คือด่านมันบังคับให้เราใส่แมวได้แค่ในราคา สี่พัน นะครับ อนาคตนี่เราน่าจะได้ใช้แมวรถไฟบ่อยขึ้นหรือเปล่า สมบัติระดับด้อย เนบิวล่าไข่ มา เนบิวล่าไข่ครับ ค่อยๆขยับเขยื้อนไปนะสำหรับแมว แมวดาวเทียมนะครับ อ้าว แล้วผมไม่ได้เอาไอ้นั่นมา ไม่ได้เอาเทพีเสรีภาพมา เอ่อ เทพีแมวเสรีภาพมา เทพีแมวนี่คือโจมตีทีเดียวแมว อ่า อะไรนะ แกะสตาร์เอเลี่ยนนี่คือตุยเลยนะ ส่วนแมวขานักกล้ามเนี่ย จิ๋วเลยนะ ต้องลุ้นว่าจะตีโล่แตกตอนไหนนะครับ มีโอกาสตีทะลุบาเรียไง แต่มันบอกว่ามีโอกาสตีทะลุไง ไม่ได้บอกว่าตีทะลุแน่นอน เออ เอามา ค่อยๆฟาด ไม่นะ ไปเลย ถ้าเรียกโปเกมอนได้ก็คือชนะครับ ฟาด ฟาดไหม นี่ไม่ต้องห่วงนะ กาโวโรดอนเราค่อนข้างถึกพอสมควรนะครับ ยังพอกันได้ในเวลาระยะเวลาหนึ่งอะ พอที่เราจะสามารถเรียกโปเกมอนตัวเสริมมาช่วยได้นะครับ อีกทั้งกาโวโรดอนก็มี skill ตี wave นะ ปับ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 เห็นไหม ตีค่อนข้างแรงนะครับ ฟาดแรง อ้าว เดี๋ยว กาโว กาโวโรดอนเมื่อกี้เราเพิ่งชมไป ไปไหนแล้ว กลับมาก่อน ไม่เป็นไร เรายังมีผู้สืบทอดทายาทครับ ก็คือโวลิ มารับไม้ต่อนะ มันตายเพราะตัวอะไรอะเมื่อกี้ ไป โบล่า แต่ทั้งสองตัวช่วยกันได้อยู่แล้วนะ ไอเพนกวินสตาร์เอเลี่ยนนี่คือแบบโจมตีแรงๆ แต่ก็สู้เหล่าทหารโปเกมอนของเราไม่ได้นะทั้งสามตัว เก่งจริงเก่งจังมากๆนะครับ ป้อมแตกแน่นอน วันนี้ไม่ได้เล่นเพิ่มเลยทุกคน <laughs> ไม่ได้เล่นเพิ่มเลย เดี๋ยว คือนอนพักไง ท้องปวดท้องแล้วก็คือแบบ เออ กินอะไรผิดสำแดงมาหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวขอเล่นด่านนี้อีกสักด่านหนึ่งครับ เดวิล เอ้ย ไม่ใช่ เนบิวล่า คาราแบทนะครับ ท้องไส้ปั่นป่วน แล้วอยู่ๆวันนี้หนาวได้ยังไงก็ไม่รู้นะนอนๆอยู่ อืม ขนลุกสู้ ลมแรงมาก นึกว่าหลังคาบ้านจะปลิวนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาจบกันที่ด่านนี้นะทุกคนสำหรับคลิปนี้ครับ อาจจะสั้นนิดนึง เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะ พรุ่งนี้ก็ลุยด่านพระเจ้าแมวสามต่อแน่นอนนะครับ แน่นอน เดี๋ยวจะไปเล่นด่านซอมบี้ประจำบ้านเนี่ยครับ น่าจะเลเวลสิบแล้วมั้ง จะรอดหรือเปล่าไม่รู้ เลเวลสิบหรือเลเวลเก้านี่แหละ อย่าเข้ามาใกล้ป้อมนะเว้ย กอริลลาผู้พันนี่เริ่มถึกขึ้นเรื่อยๆนะ เดี๋ยวต้องไปเก็บ ดาวนะครับ สมบัติสีทอง ให้มันทองให้หมดนะ เราจะได้ เล่นไปเลย เหลือพระเจ้าแมวสามนี่แหละ ลักษณะจะเป็นยังไง จะเป็นองค์ไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน ยังไม่ได้ดู ยังไม่ได้แอบไปส่องช่องอื่นนะครับ เราต้องการความเพียว สปอยได้แต่แบบว่า ไม่ได้ ไม่ได้เข้าไปดูช่องอื่นนะ เอาง่ายๆนะครับ ดูแค่บางด่านเฉยๆกระแทกมาเลย จงกระแทกมันซะนี่ เรียบร้อย ชนะแน่นอนนะครับ แบบนี้ นะ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะจบไว้ที่ด่านนี้ อย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่นะ ช่วงนี้ต้องพักร่างกายตัวเองแป๊บหนึ่งนะครับ ใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกคนนะครับ
ถ้าไม่มีเธอวันนั้นคงไม่มีฉันวันนี้ ขอบคุณที่เธอที่ฉันดีกับฉัน ขอสัญญาเลยนะ ว่าคงมีสักวัน ที่ฉันจะตอบแทนเธอด้วยรักและหัวใจ นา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  นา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